ครับคุณผู้ชมครับมาสู่ช่วงนี้นะครับผมก็อย่างที่ทราบกันไปนะครับช่วงที่แล้วเนี่ยคุณโย่งอาร์มแชร์ได้ไปพบแม่แล้วนะครับ
ค่ะ
มีเรื่องราวกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักนะครับ ก็มี
ชงโยเกิร์ตให้อืม
โยโยเกิร์ตมีอ่าเอารองเท้าให้แม่
โอ้น่ารัก
จับมือแม่แต่ประเด็นคือคุณโย่งจะพาคุณแม่ไปไหน
อ่ะอยากรู้
อยากรู้ใช่ไหม
จ้ะ
อยากอยากอยากครับ
ไปชมกันต่อเลยครับ
พาไปไหน
เธอจะไปกับฉัน ไปด้วยกันหรือเปล่า
แล้วพาแม่ไปไหน
อ้าวไม่บอกเดี๋ยวก็รู้เอง
โย่งบอกกับทีมงานว่าคุณแม่ชอบไปทำบุญมากๆ วันนี้เลยขอพาคุณแม่ไปทำบุญร่วมกันที่วัดสังฆทาน วัดที่คุณแม่ชอบไปเป็นประจำครับ
ไม่เคยมา
เขาบอกว่าร่มเย็น
หนูก็เคยพาแม่ไปวัดนะ
ยังไงคะ
พาไปทานหลังเมื่อวานบนพ่อฉันเสร็จปุ๊บแม่ทาน
ไม่ใช่แล้วอย่างนั้น
เอ้าต่างจังหวัดเวลาไปทำบุญถวายพระเพลน่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันก็ต้อง
ก็บอกก่อนสิว่าถวายเพลงก่อนแล้วค่อยทาน
เอ้า ก็ไม่รู้เลยลืมบอกว่า
แม่ชวนไปไหนนะ
ภาพหนุ่มเซอร์แบบโย่งที่เข้าวัดทำบุญกับคุณแม่ อาจจะดูแปลกตาสำหรับแฟนเพลง แต่นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ลูกผู้ชายคนนี้ยินดีทำเพื่อให้คุณแม่มีความสุขครับ
เสียงมันเยอะ
มันอกตัญญู
นะ
ทำอะไรอ่ะเสี่ยงเซียมซีเหรอ อะไร
เอ่อหยอดตู้บริจาค
อ๋อบริจาค ช่วงนี้มีตั้งสองหมื่นนะขอบริจาคให้หนูสักสองหมื่นนะครับ
อืมเอาไปทำอะไร
คุณแม่ตัวเล็กตัวเท่าไหร่เลยอะ
เที่ยวเลยไหมฮะ
ครับ ใช่ฮะ
อย่าบอกนะพาแม่ไปว่ายน้ำเล่น
ไม่ใช่
พ่อถูกใจพ่อเลย
และที่ต่อไปที่หนุ่มโย่งจะพาคุณแม่ไปก็คือสปาแผนไทย เพราะอยากให้คุณแม่ได้ผ่อนคลายได้พักผ่อนก็เล่นเอาคุณแม่ยิ้มแก้มปริได้อีกรอบแล้วครับ
แม่เขาอยากทำ
อ่านั่งก่อนนะ
อยากผ่อนคลายมานานแล้วอะไรเงี้ย
แนะนำอยากทำสปาเท้าแล้วก็นวดหน้าแล้วก็น่าจะเป็นแบบว่าผ่อนคลายนวดหน้า
อ๋อ งั้นงั้นเอาเท้าก็ได้ครับ
นวดเท้า
เท้าไป
ค่ะ
อ่ะพี่ครับมา
เอาไง
เดี๋ยวผมล้างเองครับ
อ้าวลุกเองนวดเอง
อย่าบอกนะว่า ไม่นะ
อย่านะ
ใช่ใช่ไหม
อ๋อธรรมดาก็ต้องล้างให้ออกใช่ไหม
โอเคนะ
มาขอล้างเท้าให้คุณแม่เองกับมือแบบนี้ดูสิครับท่านผู้ชม คุณแม่ของโย่งปลาปลื้มยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะครับเนี่ย
อ่ะป้าเดี๋ยวไปนวดต่อ แม่เดี๋ยวมานะ นวดไปก่อน เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวผมมาครับเดี๋ยวผมไปเตรียมของทำเซอร์ไพรส์แม่ครับเดี๋ยวกลับมารับแม่
ก็คือทิ้งคุณแม่ไว้ทำสปาก่อน
ใช่ครับ
ไปไหนไปแอบทำอะไรบางอย่างเนี่ย
ใช่ฮะ
ภาพที่ผมเห็นคุณโย่งอะครับ
ครับผม
มันเป็นภาพที่ผมคาดไม่ถึงอะ
เอาละฮะ
จริงๆปัจจุบันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นอะก็คือการแสดงออกในเรื่องความรักกับแม่นะฮะโดยเฉพาะวัยรุ่นมันมีน้อยมากๆแต่ผมเห็นคุณโย่งทำทุกอย่างเลยคุณพาคุณแม่ไปสปา
อืม อืม
คุณขัดเท้าให้คุณแม่
ครับ ครับ
อืม
ใช่คือ แค่คุณกล้าทำมันออกทีวีผมก็รู้สึกว่าคุณเท่มากแล้วอ่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
อยากทราบนิดนึง
เออ
ครับผม
ค่ะว่าความรู้สึกที่พี่โย่งใช้เวลาร่วมกับคุณแม่หรือทำขัดเท้าอย่างที่พี่ท็อปบอกเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเรามีความรู้สึกไงตันๆเหมือนพี่โกะไหม
ก็คล้ายๆกันฮะ
มีไหมมีไหมมีแบบว่ามีแบบเอาหน่าลูกผู้ชายทำแบบนี้แบบ
มีฮะมีมี
มันตันๆอยู่ข้างใน
ใจจริงอะเขินมากครับแล้วก็
อืม
ไม่ไม่ไม่ พูดไงดีไม่ค่อยถนัดในการสร้างแสดงความรักต่อหน้าสาธารณชนเท่าไหร่แต่ว่า
อืม
พอเห็นคุณแม่ชอบคุณแม่มีความสุขอะไรเงี้ย
เราก็ดีใจ
ผมก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นเรื่องที่ดีผมเชื่อว่าลูกทุกคนรักคุณแม่หมด
อืม
เพียงแต่ว่ามีวิธีการแสดงออกที่ค่อนข้างจะไม่เหมือนกันบางครอบครัวก็อาจจะเขินหรืออาจจะอายที่อาจจะพูดคำว่ารักอะไรเงี้ยทั้งที่การพูดคำว่ารักบ่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันมันไม่มีขาดทุนหรือกำไรอะครับแต่ว่ามันจะรู้สึกขาดทุนก็ต่อเมื่ออย่างที่คุณโกติบอกถ้า
อืมอายอยู่ ค่ะ ค่ะ
ใกล้วันสุดท้ายของชีวิตมีเวลาบอกรักน้อยมากๆแล้วคุณเร่งบอกรักบอกรักทุกวันว่านั้นถึงจะบอกเยอะบอกถี่แค่ไหนชีวิตก็ขาดทุนไปละครึ่งนึง
อืม อืมโอ้โหวันนี้นะคะเรียกว่าจบอย่างสวยงามเป็นข้อคิดที่ดี
แต่ยังไม่จบสิยังไม่จบคือติดอยากติดตามว่าภารกิจต่อไปสัปดาห์หน้าต้องติดตามนะครับแหมความเสียดายเวลาหมดครับคุณผู้ชม
อ้าว ต้องติดตามเลยต้องติดตามแต่จริงๆแล้ววันนี้ค่ะเวลาเราเหลือน้อยเต็มทีนะคะแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมค่ะอยากที่จะติดตามรายการของเราหรือว่าคิดถึงรายการของเรานะคะสามารถติดตามได้ที่
ครับ
Facebook นะคะของรายการข้างล่างนี้วันนี้ค่ะภารกิจของคุณโย่งนะคะทิ้งท้ายไว้น่ารักมากๆและอยากติดตามค่ะว่าอะไรนะคะที่คุณโย่งจะเซอร์ไพรส์คุณแม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะต้องติดตามชมสัปดาห์หน้านะคะส่วนสัปดาห์นี้ค่ะเวลาหมดหมดเวลาลงแล้วนะคะเราทั้งสี่คนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ได้นะคะสัปดาห์หน้ากับคิดเปลี่ยนโลกค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนโล ก สวัสดีครับ
เราได้พบรักเธอเท่านี้ก็เพียงพอ
ยังห่วงลูกคิดถึงลูกทุกวัน
คนหนึ่งคนที่อยากจะขอ